ตุ๊กตา เฮ้ยตุ๊กตา แกจริงด้วยอ่ะ เป็นไงบ้างเนี่ย ไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
ก็ดี แล้วนี่แกล่ะ เป็นยังไงบ้าง แล้วมาทำอะไรที่นี่เหรอ
ฉันก็สบายดีเหมือนกัน อ๋อ ฉันมาเริ่มงานเป็นผู้จัดการที่นี่วันแรกอ่ะ
ผู้จัดการเหรอ
ใช่ แล้วแกทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
อืม แต่ว่าฉันเป็นแค่พนักงานทั่วไปน่ะ ผู้จัดการแบบเธอมายืนคุยกับฉันแบบนี้ไม่เป็นไรเหรอ
ทำไมพูดแบบนี้เนี่ยตุ๊กตา มันไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าจะทำงานตำแหน่งไหนอ่ะพอสุดท้ายยังไงเพื่อนก็คือเพื่อนนะ แล้วนี่เอกสารอะไรเหรอ ต้องให้ฉันเซ็นไหมเอามาสิ
เออเออ ไม่ต้องหรอก อันนี้มันแค่เอกสารทั่วไปอะ แล้วนี่เมื่อกี้ที่แกบอกว่าไม่ว่าจะทำงานตำแหน่งไหนเราก็ยังจะเป็นเพื่อนกัน แก คิดแบบนั้นจริงเหรอ
ก็ต้องจริงสิตุ๊กตา เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะไอ้เรื่องตำแหน่งอะไรนั่นน่ะฉันว่ามันไม่เห็นเกี่ยวเลย
งั้นเหรอ
เอ้าก็ใช่สิ แล้วนี่ แกเป็นอะไรปะเนี่ยตุ๊กตา ดูลุกลี้ลุกลนชอบกลยังไงก็ไม่รู้อะ มีอะไรปะเนี่ยเล่าให้ฉันฟังได้นะ
ถ้าฉันบอกแกไป แกสัญญาได้ไหมว่าแกจะช่วยฉัน
อืม มันก็ต้องดูก่อนอะว่ามันเกี่ยวกับอะไร ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องในบริษัท ฉันก็ต้องดูอีกนั่นแหละว่าฉันจะช่วยแกได้หรือเปล่าอะ
เรื่องในบริษัทเนี่ยแหละ ฉันว่าแกน่าจะใช้อำนาจผู้จัดการช่วยฉันได้นะ คือว่าฉัน
คุณคือคุณฟางผู้จัดการคนใหม่เหรอครับ
ค่ะ
ไว้ค่อยคุยกันนะฟาง
นี่คุณฟางรู้จักกับพนักงานในนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เขาเป็นเพื่อนเก่าของฉันเองค่ะ
ครับ งั้นเรื่องนั้นช่างมันก่อนแล้วกัน ผมเป็นเลขาของท่านประธานนะครับ พอดีว่าผมมีงานชิ้นหนึ่งจะมอบหมายให้คุณฟางทำ
อ๋อค่ะ อะไรเหรอคะ
พักหลังมานี่ มีเงินออกจากบริษัทผิดปกตินะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะมีคนยักยอกบริษัทอยู่
ยักยอก เออค่ะ แล้วทำไมถึงต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะที่ทำเรื่องนี้
ก็เพราะว่าคุณเป็นผู้จัดการคนใหม่ไงครับ คนที่ยักยอกเนี่ยอาจจะเป็นใครในบริษัทก็ได้ ท่านประธานเลยคิดว่าให้คุณที่เป็นคนใหม่ไปสืบน่าจะดีที่สุด
ค่ะ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ผมได้ทำการสืบ IP ของเครื่องที่มีการยุ่งกับบัญชีดูแล้วนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิง อายุประมาณ 20-25 และที่สำคัญเลยคือมีความรู้ทางด้านการเงินด้วย
ตุ๊กตา
คุณฟังว่าไงนะครับ
อ๋ออ๋อเออไม่มีอะไรค่ะเปล่าค่ะ ว่าต่อได้เลยค่ะ
เรื่องที่ท่านประธานให้คุณฟางทำก็คือให้จับตาดูทุกคนเอาไว้ อาจจะมีใครหลุดเบาะแสออกมาก็ได้ เพราะว่าน่าจะไม่มีใครระมัดระวังผู้จัดการคนใหม่แบบคุณฟาง
ค่ะ ฉันจะสืบเรื่องนี้เองค่ะ
ดีครับ
เรื่องที่แกขอให้ฉันช่วย ขออย่าให้เป็นเรื่องนี้เลยนะตุ๊กตา ตุ๊กตา แกมาทำอะไรที่ห้องทำงานฉันเนี่ย
ฉันเป็นคนทำเองฟาง
แก แกว่าอะไรนะ
แก ฟังที่ฉันจะบอกให้ดีนะ ฉันเป็นคนยักยอกเงินทั้งหมดในบริษัทนั้นไปเอง
ฮะ แล้วแกมาบอกเรื่องนี้กับฉันทำไมอ่ะ แกไม่กลัวว่าฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นเหรอ
เพราะว่าแกเป็นเพื่อนฉันไง ฉันมั่นใจว่ายังไงแกจะไม่หักหลังฉันแน่นอน ฉันมีความจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆนะฟาง ฟาง แกกับฉัน เราเป็นเพื่อนรักกันมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วตอนนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่
ที่ฉันบอกความจริงกับแก เพราะฉันมั่นใจว่ายังไงแกก็ต้องช่วยฉันได้แน่ๆ แกเป็นผู้จัดการนี่ แกมีอำนาจเต็มที่ในการสืบเรื่องนี้ ถ้ามีใครถามอะไรแก แกก็แค่บอกว่าแกน่ะ ไม่เจออะไรที่น่าสงสัยเลย ฉันอยากขอแกแค่นั้นจริงๆนะฟาง
ตุ๊กตาแต่เรื่องนี้มัน
แกจำได้ไหม ตอนที่แกทำงานคาบอาจารย์เดชาไม่ทัน ใครกันที่เป็นคนช่วยแกปั่นงานจนส่งทันเวลา จนแกได้ขึ้นเป็นนักเรียนดีเด่น
แกไง
อืม ใช่ ตอนนั้นแกบอกว่าแกเป็นหนี้ฉันอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังจะมาทวงหนี้นั้นอยู่
ตุ๊กตา
ฟาง ฉันขอร้องแหละฉันไหว้ แกช่วยฉันเถอะนะ ถ้าฉันไม่มีเงินน่ะ พ่อฉันต้องไม่ได้ผ่าตัดแน่เลย แถมฉันก็จะต้องโดนจับเข้าคุกด้วย เห็นแกที่เราเป็นเพื่อนกันเถอะนะฟาง
นี่ แกยักยอกเงินบริษัท เพราะว่า จะไปจ่ายค่ารักษาพ่อเหรอ ตุ๊กตา ฉันเข้าใจแกนะ แล้วฉันก็จะไม่โกหกด้วย ท่านประธานเป็นคนมอบหมายงานให้ฉัน ว่าให้ฉันไปสืบมาว่าใครเป็นคนยักยอกเงินของบริษัท แล้วฉันก็จะรายงานเรื่องนี้ให้ท่านประธานทราบ ตุ๊กตา แกต้องมอบตัวนะ แล้วเรื่องของพ่อแก ฉันพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ฉันจะเป็นคนจ่ายค่ารักษาทั้งหมดให้พ่อแกเอง ส่วนแก แกทำผิด แกต้องไปมอบตัวทางกฎหมายนะ แล้วถ้าแกพ้นผิดแล้ว ฉันจะเป็นคนคุยกับท่านประธานให้ ว่าให้เขาให้โอกาสแก ถึงฉันจะไม่เคยเจอท่านประธานก็จริงอะ แต่ว่าฉันก็พอรู้มาว่าท่านประธานท่านมีเมตตามากเลยนะ ถ้าเกิดว่าฉันบอกเหตุผลที่แกทำลงไปอะ ฉันมั่นใจว่าท่านประธานเขาต้องเข้าใจแกแน่ๆ
ไม่ แกไม่เข้าใจอะไรฉันเลยสักนิดฟาง
คุณฟางครับ ขออนุญาตเข้าพบนะครับ
ขอบคุณที่รับฟังฉันนะ แต่ฉันคิดว่าแกจะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรามากกว่านี้ซะอีก
เดี๋ยวตุ๊กตา
ปล่อยฉัน แกไม่เคยเข้าใจอะไรฉันเลย
ฉันก็บอกอยู่ไงว่าฉันเข้าใจแก
เข้าใจอะไร แกบอกว่าแกเป็นเพื่อนรักฉันนี่ แต่การที่แกกำลังจะทำแบบเนี้ยคือการส่งเพื่อนรักแกเข้าไปในคุกงั้นเหรอ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงอะตุ๊กตา เราเป็นเพื่อนรักกันก็จริงอะแต่คำว่าเพื่อน ถ้าเพื่อนทำผิดเราก็ต้องตำหนิเราก็ต้องเตือนไหมอะ ไม่ใช่ไหลไปตามน้ำแล้วถลำไปด้วยกันน่ะ ฉันเข้าใจนะเว้ยเรื่องที่แกยักยอกเงินของบริษัท เพื่อไปรักษาพ่อแกอะแต่สิ่งที่แกทำอยู่อะมันไม่ถูกต้องมันผิดไง แกยอมรับผิดเถอะนะตุ๊กตา แล้วเดี๋ยวเรามาหาทางออกเรื่องนี้ด้วยกัน
อ๋อ คุณฟางติดธุระอยู่เหรอครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเข้ามาใหม่ก็ได้ครับ
พวกเราคุยกันเสร็จแล้วล่ะค่ะ ผู้จัดการฟางจับได้แล้วว่าฉันเป็นคนยักยอกเงินบริษัท
จบเรื่องแล้วสินะครับท่านประธาน
ท่านประธาน นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยตุ๊กตา
ใจเย็นๆนะฟางเราฟังสิ่งที่ฉันจะเล่าให้ดี คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ท่านประธานครับ ท่านประธานไม่จำเป็นต้องปลอมตัวเข้าไปสืบแล้วนะครับ
ทำไม ฉันต้องไปสืบนะว่าใครเป็นคนยักยอกเงินบริษัทไป
ทางเราทราบแล้วครับว่าใครเป็นคนยักยอก คุณตีผู้จัดการของบริษัทเป็นคนยักยอกไปครับ เห็นว่าเป็นหนี้พนัน จนเป็นหนี้เป็นสินต้องหาเงินไปปิดหนี้ แต่ผมก็ได้แจ้งตำรวจแล้วก็รวบตัวไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วทำไมนายไม่รีบรายงานฉันฮะ
ผมรายงานไปแล้วครับ เพียงแต่ตอนนั้นท่านประธานไม่ว่าง ผมเลยส่งข้อความไปแทน
ก็จริง นี่ฉันมาเสียเที่ยวเหรอเนี่ย
ก็ไม่เสียเที่ยวซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าผู้จัดการคนเก่าถูกไล่ออกไป เราเลยจำเป็นต้องหาผู้จัดการคนใหม่เข้ามาแบบสายฟ้าแลบ และนี่ครับ คือแฟ้มประวัติของผู้จัดการคนใหม่
นี่มัน
ท่านประธานรู้จักด้วยเหรอครับ แนะนำผมบ้างสิ
อืม รู้จักสิ นี่เป็นเพื่อนสนิทฉันเอง นี่ปอ นายรีบเลื่อนขั้นให้เขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้นะครับท่านประธานไม่ได้ ถึงจะเป็นเพื่อนกับท่านประธานแล้วก็น่ารักมากก็เถอะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่มีผลงานอะไรเลยนะครับ
งั้น นายช่วยเล่นตามน้ำฉันไปก่อนแล้วกัน เรื่องมันก็เป็นอย่างที่ฉันเล่าไปนั่นแหละฟาง ขอโทษนะ ถ้าลองใจอะไรเธอแปลกๆนะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็แค่สงสัยแล้วก็ตกใจแค่นั้นเอง ว่าเพื่อนรักของฉันอ่ะจะกล้าทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นได้อ่ะ
ว่าไง เห็นด้วยกับฉันแล้วหรือยัง ที่จะให้เพื่อนฉันขึ้นมาเป็นตำแหน่งรองประธานน่ะ
ผมก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดีแหละครับ ผมคิดว่ามันง่ายเกินไป เพราะงั้นผมจะเป็นคนประเมินเพื่อนคุณตุ๊กตาเอง ประเมินอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ทำไมอ่ะเลื่อนเป็นรองประธานเหรอ อะไรกันเนี่ย
นี่ฟาง ง่ายๆเลยนะ ก็เพราะว่าแกน่ะ เป็นเพื่อนรักฉันไง ฉันถึงอยากให้แกได้ดี แต่ถ้าจะเอาเหตุผลอื่นแล้วก็เพราะว่าแกน่ะ เป็นคนดีไง แกน่ะ เห็นอะไรถูกก็ว่าไปตามถูก เห็นอะไรผิดก็ว่าไปตามผิด ไม่เข้าข้างฉันที่เป็นคนร้าย แถมยังหาทางออกที่ดีที่สุดให้ฉันได้อีก เธอน่ะ ตรงคุณสมบัติที่ฉันต้องการเป๊ะเลย
แล้ว ในเมื่อฉันทำดีขนาดนี้ แล้วทำไมฉันถึงยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งล่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกไงครับคุณอ่ะ
ก็เพราะว่าหมอเนี่ยมันอยากอยู่ใกล้เธอไง ถ้าเธอได้ขึ้นรับตำแหน่งรองประธานเมื่อไหร่ เธอก็จะไม่มีเวลาว่างมาอยู่ใกล้เขา แค่นั้นแหละ
ก็ตามนั้นแหละครับ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ